เจอคนนอนตรงหน้าทำยังไงก่อนครับ หาตู้ก่อนหรือช่วยคนก่อน
ให้เราคำนึงก่อนนะครับว่าจากเราไปถึงตู้แล้วกลับมาเกิน สี่ นาทีไหม ถ้าไม่เกินให้ไปหาตู้ อุ้ยตู้พอดีเลยไม่ถึง
อืม
สี่ นาทีนะครับ ดังตรงนี้ครับเป็น alarm สำหรับการแจ้งเตือนภัย ในกรณีถ้าเกิดมีการแจ้งเตือนภัยแบบนี้ครับคนก็จะวิ่งไปหาว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ก็จะกลายเป็นว่ามีคนเข้ามาช่วยเรามากขึ้นเครื่อง เอ อี ดี นะครับให้เราเช็คสถานะตัวอุปกรณ์ที่ตรงนี้นะครับมีคำว่าโอเคแปลว่าสถานะพร้อมใช้งาน ตัวอุปกรณ์ เอ อี ดี นะครับจะบอกวิธีการทั้งหมดว่าให้ทำอะไรต่อนะครับ
เปิดเครื่อง ติดต่อหน่วยฉุกเฉินโปรดผู้ใหญ่
ตัวนี้เรียกแผ่น pad นะครับให้ฉีกออกมานะครับนำแผ่น
แดง
pad ตรงนี้ครับแปะที่ผู้ป่วยตามรูปที่แสดงได้เลยนะครับอย่าลืมแกะแผ่นสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับแปะให้เรียบสนิทที่สุดนะครับในกรณีถ้าเกิดเจอผู้ป่วยที่มีขนให้เราโกนขนด้วยนะครับจะมี
เสื้อผ้าของผู้ป่วยออก ติด อิเล็กโทรดตัวผู้ป่วย
kit set ให้โดย kit set นะครับจะอยู่ตรงนี้เราสามารถดึงออกมาได้เลยที่อยู่ข้างในครับจะมีถุงมือกรรไกรมีดโกนถุงขยะผ้าแห้งแล้วก็ mark ไว้เป่าปากสำหรับผู้ป่วยที่เราไม่ใช่เป็นสามีภรรยา หลังจากแปะปุ๊บให้เราฟังเสียงเครื่องครับว่าเครื่องให้เราทำอะไรต่อตอนนี้เขากำลังวิเคราะห์คลื่นหัวใจไฟฟ้า
ฟ้าหัวใจ ห้ามสัมผัสแตะตัวผู้ป่วยได้แล้ว
ถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องช็อคปุ๊บให้เราทำการทำซี
เริ่มต้น
พี อาร์ หลังจากปั๊มเรื่อยๆเป่าปากใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาปั๊มฟังคำสั่งของเครื่องต่อครับว่าเครื่องให้ทำอะไรต่อสองนาทีมันจะวิเคราะห์อีกทีนึงครับ
แนะนำให้ทำการช็อค
เราก็ต้องแจ้งทุกคนว่าฉันถอยทุกคนถอยแล้วกดช็อตครับช็อตได้เรื่อยๆครับจนกว่าเครื่องจะแจ้งไม่ให้ช็อตแล้วครับ
กดช็อค ช็อค